แล้วก็มีโค้ชคนใหม่เข้ามาว่ะคุณผู้ชมก็ขอรีวิวให้น้องๆดูแล้วกันว่า มันจะดีขนาดไหนนะครับเนี่ยแค่ 1,500 ทองเสียแค่เนี้ยแต่เพื่อแบบบอกความรู้กับคุณผู้ชมทางบ้านกับเงิน 1,500 ทองเนี่ยยอมอยู่แล้วเพื่อคนดูแค่นั้นแหละเดี๋ยวผมจะบอกให้หมดเปลือกเลยว่า มันมีข้อดีข้อเสียและน่าใช้หรือเปล่าสำหรับโค้ชคนนี้นะคุณผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมส่วนใครที่หลงเข้ามาดูเนี่ยกดติดตามให้ผมด้วย ยอมขนาดนี้แล้วแค่นั้นแหละ 1,500 ทองมันแค่จิ๊บจิ๊บว่าสำหรับการรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันของจริงหรือเปล่านะสำหรับโค้ชคนใหม่อ่ะนี่ครับผมเราก็มาในหน้าจัดทีมนะคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องไปเปลี่ยนโค้ชก่อนเว้ยไหนวะโค้ชคนใหม่อ่ะพวกโหโค้ชผมเยอะจัดคุณผู้ชมดูดิผมแบบรีวิวจนแบบโค้ชแบบทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้ผมเสียไปทองไปเยอะจัดเพื่อกับคนดูแน่นอนอยู่ละความสุขของน้องคือแบบความสุขของพี่ด้วยอ่ะแค่นั้นแหละนี่ครับผมโค้ชคนใหม่เลือกก่อนเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกมันดีกว่าว่า มันมีอะไรดีบ้างมี link up อะไรบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆเห็นสีแดงป้าเดี๋ยวผมปิดก่อนนี่คุณผู้ชมเห็นสไตล์การเล่นของโค้ชไหมถ้าเป็น quick counter อยู่เนี่ยมันจะกลายเป็น 67 สีแดงแป๊ดนะฮะเราต้องเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของโค้ชนะฮะนี่ play style โค้ชคนนี้สามารถเล่น long ball counter ได้กับ long ball ได้นะครับเป็น 89 เนี่ยซึ่งเกมนี้ผมก็ต้องเล่น long ball counter สิว่ามันกำลังแบบว่าติด meta ด้วยนะครับผมนี่เป็น 89 สีเขียวแบบนี้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมและค่าพลังนักเตะของเราเนี่ยก็จะสูงแค่นั้นแหละดูฮาแลนด์106เนย์มาร์107อ่ะโอ้โหสุดจัด เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันดีกว่าว่ามันเสริมอะไรมัน boost อะไรแล้วก็ link up ต้องแบบใช้สไตล์การเล่นอะไรนะคุณผู้ชมหูยนี่มันล่อเสริมเกมรุกกับการควบคุมบอลเลยนี่หว่าเฮ้ยการ boost เนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะคุณผู้ชมการหาช่องเกมรุกอะไรประมาณนี้กับแบบการควบคุมบอลเนี่ย ball control อ่ะโอ้โหถือว่า boost ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดู link up ดีกว่าว่ามันต้องแบบทำยังไงถึงจะได้ link up นะครับผมเฮ้ยเอาว่ะเป็นแนวปีกว่ะคุณผู้ชม โอ้โห ต้องใส่กับปีกปีกต่ำนะฮะไม่ใช่ปีกสูงแบบปีกธรรมชาตินะ ต้องแบบปีกต่ำ LF หรือว่า RMF นะครับผมเลือกได้เลยส่วน key man ก็จะเป็นกองหน้าว่ะ เอาว่ะโอ้โหและสไตล์การเล่นมีจำกัดด้วย ปีกต้องเป็น cross specialist นะฮะ ส่วน CF ก็ต้องเป็น Fox in the Box ผมรู้สึกว่าการเนี่ย link up แบบที่ boost มันโอเคนะ แต่ link up มันแบบมันติดไปหน่อย คุณผู้ชมถ้าให้เต็ม 10 เนี่ย ผมก็ให้สักประมาณ 8 นะครับผม เพราะว่า Fox in the Box ส่วนมากเขาไม่ค่อยใช้ไว้กองหน้าเฮ้ยแต่ขอลองหน่อยแล้วกันว่าถ้าใช้แล้วจะเก่งหรือเปล่านะครับผมส่วน LMF RMF เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยใช้แต่เรื่อง boost เนี่ย ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย แต่เรื่อง link up เนี่ย ถ้าใครมีตัวนักเตะเหมือนผมก็ใช้ได้แหละ แต่เต็ม 10 เนี่ย ผมให้สัก 8 นะครับผมเกี่ยวกับ link up นะฮะต้องเป็น cross specialist ใช่ไหมนี่ผมมีเบคแคมอยู่พอดี ใครมีเบคแคมเป็น cross specialist แล้วคนดูก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าเบคแคมเนี่ย มันแทงบอลแบบสุดขนาดไหนต้องเล่น RMF ด้วยนะครับผมถึงจะ link up ได้นะ ส่วนกองหน้าก็ต้องเป็น Fox in the Box นะคุณผู้ชม นี่ครับผมเลือกเลย กองหน้า Fox in the Box ผมก็มีอยู่ key man เป็นเอริสบาร์ซาเรนนะครับผมแต่กองหน้าย้ำว่าเขาไม่ค่อยใช้กันนะ Fox in the Box ผมก็ไม่ค่อยชอบแหละชอบ goal poacher มากกว่านะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครมีฮาแลนด์แล้วถนัดแบบร่างเนี้ยฮาแลนด์ร่างนี้มันเก่งนะเว้ย Fox in the Box ต่อให้มันเป็น goal poacher เนี่ยมันก็เก่งถ้าไม่เชื่อเนี่ยรอดูคลิปนี้ได้เลยแต่หลักๆนะเรื่อง link up ชาวบ้านไม่ค่อยใช้กันหรอก link up แบบเนี้ยแบบ cross specialist ปกติเขาก็แบบเป็นแบบปีกธรรมดาใช่ไหมคุณผู้ชมแบบ progressive winger อะไรประมาณนี้เหมือนเนย์มาร์นะฮะก็ถือว่าแบบเป็นโค้ชที่แบบว่าน่าจะไม่ติด meta นะครับผมแต่ถ้ามันก็อยู่ที่ความชอบแหละใครชอบเล่นแล้วเข้ามือเท่ากับโกงแค่นั้นแหละเดี๋ยวจะรอรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูในการไต่ rank ในคลิปนี้เลยว่ามันจะโกงหรือเปล่าแล้วจะดียังไงนะคุณผู้ชมส่วนตัวก็ให้สัก10เอ้ยไม่ใช่ให้สัก8เต็ม 10 ก็แล้วกันนะครับผมต้องรอไปดูหน้างานอีกทีว่าในการไต่ rank เล่นจริงๆเนี่ยจะของจริงขนาดไหนเกี่ยวกับโค้ชคนนี้นะครับผมแล้วเราไปลุยกันได้เกม มาว่ะเกมนี้สุ่มเจอแมนยูอีกแล้วว่ะคุณผู้ชมรู้สึกว่าแมนยูทำผลงานดีเนี่ยคนใช้แบบเยอะนะครับเนี่ยปกติถ้าอยู่แบบที่แบบทำผลงานไม่ค่อยดีผมไม่เห็นคนค่อยใช้เลยเว้ยแล้วจับคู่แบบไม่ค่อยเจอแมนยูแต่นี่แมนยูขึ้นมาแบบทีมอะไรอยู่ใต้ตีนวะเอ้ยเดี๋ยวก่อน ทีมอะไรอยู่ใต้ตีนวะคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์ผมบอกผมหน่อยดิ <laughs> แม่งทำผลงานดีจัดสุ่มไปไหนก็เจอแต่แมนยูอ่ะ โอ้โหอุ้ย link up ครั้งแรกปาดไปอึ๊บอ้าวแล้วสัดดูดิคุณผู้ชมดู link up สิครับบอกตรงว่า combo จัดเพื่อเราเล่นสไตล์แบบสวนกลับนะฮะ โอ้โห สวนกลับด้วยบอลยาวนะครับผม long ball counter แค่นั้นแหละนี่ติด link up เท่ากับโกงนะคุณผู้ชมดูปาดแล้วเบคแฮมเอ้ยฮาแลนด์แซงเลยแบบนี้สุดจัดแล้วตัวนักเตะตัวกองหน้าของเราเนี่ยจะจบสกอร์ได้คมขึ้นด้วยนะครับผมบอกตรง
Velocidad y habilidad, dos componentes letales ante una defensa demasiado pasiva.
โอ้โค้ชคน นี้อาจจะไม่ติด meta แต่ถ้าทำ link up ติดก็เท่ากับโกงอ่ะแค่นั้นแหละ สุดจัดยิ่งเอาใส่ให้เบคแฮมซะด้วยแบบปาดแบบก็รู้อยู่ว่าเบคแฮมมันปาดดีขนาดไหนเอ้า
Salieron a comerse al rival, pero tranquilo, que todavía queda mucho por jugar.
ฮาแลนด์วิ่ง ฮาแลนด์วิ่งแล้วโอ้โห เกือบ ต้องรอดูนะว่าเบคแฮมในเกมนี้จะปาดแบบเวอร์เวอร์แบบลูกแบบโคตรเวอร์แบบทำให้ผมอึ้งได้หรือเปล่าในเกมนี้นะฮะแล้วคนดูจะอึ้งได้ไหมนะ เบคแฮมนายต้องโชว์ศักยภาพในการส่งบอลของนายแล้วล่ะพวก โชว์หน่อยโชว์หน่อย
1-0 el marcador.
ฮาแลนด์วิ่งหน่อย โอ้โหกูจะปาดให้ฮาแลนด์แม่งไปปาดให้ <laughs> ไปปาดให้เมสซี่เฉย
Es buena la presión alta que está ejerciendo el equipo.
เอาว่ะเอาหน่อยดิแมนยูคนใช้เยอะจัดตั้งแต่แบบเป็นที่ดีๆเนี่ยคนใช้เยอะจัด
Bien metido en campo contrario. Tiempo y espacio.
ทำอะไรพวก
Sí, vamos a ver cuánto pueden sostenerlo en el tiempo, porque exige mucho desde lo físico.
ปาดนิดนึง นี่แหละนี่แหละฮาแลนด์
Es un esfuerzo colectivo que requiere gran coordinación y siempre está el peligro de quedar desmembrado si el rival
ฮาแลนด์ โอกาสของนายแล้วล่ะพวกโอ้โห ไม่ได้ว่ะ นี่ถือว่าทำติดยากอยู่นะเนี่ย
supera esa presión.
link up แบบไม่ได้ทำง่ายๆนะเนี่ย มันต้องเป็นจังหวะของมันจริงๆอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเป็นจังหวะของมันจริงๆ
Anunció demasiado el pase, le facilitó la tarea al defensor.
ก็เท่ากับโกงครับผม โหเป็นเมสซี่ว่ะ
Intenta un pase al vacío.
ดับบิคเลอร์บิดชอโอ้โห
Tapó Neuer.
แม่งประตูปัดได้ว่ะ
Extraordinario Neuer.
โอ้ส่วนเบคแคมเนี่ยมันปาดดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมจะส่งให้ฮาแลนด์
Bebeto.
ก็ได้
La filtra la carrera.
เมสซี่ก็ดีนะฮะบอกตรง แต่ ตัว link up ของเราคือฮาแลนด์ไง
Corta el avance en su campo y recupera muy bien el balón.
แต่เบคแคมเรื่องความโกงเรื่องการจ่ายบอลเนี่ย มันเกรียนอยู่แล้ว
Atacando de esa forma, no van a llegar nunca al área. Está faltando creatividad.
แต่ว่าก็ แอบ ยากนิดนึงนะสำหรับ link up
Alguien que rompa un poco con los esquemas.
มันต้องแบบจับจังหวะจริงมันจริงๆ อ่ะ
Beckham la recibe abierta.
โหแม่งไปปาดที่ตัวไกล เนี่ยความ ยากของมันก็จับนักเตะให้แบบให้มันโดนด้วยนะฮะนี่คือความยากอยู่นะแล้วก็
Revienta el peligro y la saca violentamente.
หาจังหวะด้วย
Se lanzan con todo en la contra. Hazard.
แต่ถ้ามันติดทีเนี่ยมีลุ้นน่ะ
Shevchenko.
บอกตรงเฮ้ย โอเค
Gran corte justo a tiempo. Golpe.
เนี่ย จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละฮาแลนด์
Beckham.
จังหวะนี้แหละโอ้โหแซงเลยแล้วดับ
Estamos llegando al descanso. Ahí va, puede tirar.
ดูดิ ถ้ามันติดแล้วอ่ะมันโกงจัดอ่ะคุณผู้ชมบอกตรงว่าฮาแลนด์มันจะวิ่งแบบ
¡Golazo! ¡Qué golazo de Haaland, el autor del gol!
ว่าหาช่องไปเลยนะครับแล้วกองหลังมันจะตามไม่ทันน่ะ
Señoras, señores, amigos del fútbol,
โอ้โหแล้วยิ่งกับฮาแลนด์ล่างนี้ซะด้วยต้องหากองหน้า
ampliaron la ventaja 2.
fox in the box แบบโกงๆเนี่ยนะคุณผู้ชม
Gambeta y definición,
speed ไวๆ speed ต้นไวๆออกตัวไวๆหน่อยนะฮะ
un gol magnífico para sacarse el sombrero.
มันถึงจะโกงนะครับผม
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
มัน combo กันด้วย
No lo podían parar.
แล้วสไตล์การเล่นผมแนะนำให้เป็น long ball counter ที่ผมเล่นนะปัจจุบันนี้นะฮะ
Impresionante.
ข้อดีของโค้ชนี่อีกอย่างมันสามารถเล่น
No más.
long ball ได้ไง long ball ก็
Final de los 45 iniciales.
89 long ball counter ก็ 89 อยู่ที่ความถนัด
Se ha terminado el primer tiempo.
เลยแต่ ติด meta ในเกมนี้นะตอนนี้นะครับต้องยก
¿Qué análisis se puede hacer de la primera parte?
ให้ long ball counter ดูดิ ครึ่งแรกจัดไป
Es muy importante irse al descanso con presenta de la misma manera.
2 เม็ดแล้วว่ะ แล้วมา ต่อในครึ่งที่ 2ครับผมเกมนี้ฮาแลนด์จะกด แฮตทริกไหมเนี่ยปั้นจัด
Están 2-0 arriba, pero todavía falta el segundo tiempo.
เกมนี้เราปั้น จัดเราไม่ได้มารีวิวฮาแลนด์นะ <laughs> เรา
Acomódense en el sillón
มารีวิวโค้ช
y no se muevan de allí, porque el segundo tiempo ya está en marcha.
นะคุณผู้ชมแต่ฮาแลนด์ก็ คือตัว link up นะฮะ สุดเกิน แต่เราก็ต้องชื่นชมเกี่ยวกับตัวส่งด้วยนะคุณผู้ชมตัวส่งเราต้องหาตัวส่งดีๆด้วยไม่ใช่แบบ cross specialist เอาตัวแบบค่าพลังการส่งไม่ดีมาก็เท่านั้นครับผม
Prefiere no arriesgar. Rodri.
เราต้องฉลาดในการแบบการเลือกตัวด้วย ใช่ไหมเราไม่ได้บุกทางเนย์มาร์เลยว่ะ
Linda pelota, qué bien lo vio.
ไปเนย์มาร์ acceleration burst โชว์ไป
Bien por la defensa, se le tiraron encima rápidamente, no le dieron espacio para girar
เจอกับฟาน ได้ว่ะ turn หนึ่ง step turn ต่อ โห
y ponerse en posición de tiro.
fake อึ๊บไม่ออก turn เข้าใน turn เข้าใน acceleration burst โอ้ยแม่งโดนซ้อน ถ้าโรดี้ไม่มาตัดตะกี้
Rodri estiró con todo encima para ganarle la pelota.
นะ ผมบอกตรงว่า เนย์มาร์ได้โชว์แน่
Bien marcado, bien defendido.
แม่งกำลังผิว เลย
La pelota nunca le quedó clara para sacar el remate. Había demasiadas piernas, demasiado forcejeo. Se ensució demasiado la jugada, no pudo hacerlo.
เขาเล่นครับผมเนี่ยมันหา link up ยากอยู่นะคุณผู้ชมมันไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับ แบบให้มันจับจังหวะของ
Beckham.
link up อ่ะ
Están muy cerca del objetivo, pero el partido todavía no terminó.
ถือว่ายากอยู่ แต่ cross ดอกนี้
Es momento de serenarse y jugar con inteligencia.
cross ดอกนี้ฮาแลนด์ โอ้โหแม่ง up ได้วะ เรื่องการ cross แบบนี้นักเตะฮาแลนด์มันก็จะหาแบบหาช่อง
Bebeto.
ด้วยนะคุณผู้ชม
Ojo que la defensa está mal parada.
ปองกีซัก ปากีซองยังไง
Pase largo al hueco.
สวย นี่แหละ แฮตทริกได้ไหมฮาแลนด์ นี่แหละจังหวะนี้แหละ
Buena chance para la contra.
จังหวะนี้แหละโอ้ยแม่งติด
Atenta la defensa para cortar ese pase al hueco.
เกือบแล้ว สังเกตฮาแลนด์ดีๆอ่ะเมื่อเบคแฮมได้บอลแม่ง
Chispa llegaba.
วิ่งเลย
Miren qué clarito está parado el equipo. Los delanteros están plantados bien arriba y no bajan a dar una mano en la recuperación.
วิ่งหน้า ตั้งกองหลังตาม ไม่ทันอ่ะแค่นั้นแหละ นี่ได้โอกาสแล้วได้
Sí, y hay mucha más presión de los volantes y los defensores.
โอกาสแล้ว ฮาแลนด์ โหไอสัตว์ไปปาดให้ นี่มา
Quieren recuperar rápido la pelota. Es evidente que están apostando al contraataque.
ผมกด ปาดแบบ เยอะเกินไปนะคุณผู้ชม ถ้าเราปาดแบบแรงแบบขีดสุดมันก็จะส่งให้ตัวไกลนะฮะถ้าเราปาดแบบกดปุ่มแบบเบามันก็จะปาดให้ตัวใกล้
Park Ji-sung. Bebeto.
นะครับ
Y chocan de nuevo contra la defensa.
นี่คือความยากของ link up นี่ก็คือแบบทำยังไงให้มันแบบปาดให้ฮาแลนด์อ่ะ
Saca el pelotazo para los delanteros.
แม่งหาจังหวะก็ยากอยู่
Señoras, señores, amigos del fútbol, entramos en el último cuarto de hora.
ไม่ได้ ต้องรอจังหวะ สวน ต้องรอจังหวะมันพลาด
Vio el desmarque, atención.
อุ้ยยอด
Ahí está el cabezazo.
โอ้โห เกือบแล้วอาซานะฮะผมสู้
Increíble, increíble.
Contrario.
สวย
Sigue avanzando.
ตบให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ดับ แล้วซัดโอ้โหแม่งดับดอกแบบมันไม่เอาบอลไปด้วยอ่ะคุณผู้ชมเสียดายว่ะ
Messi. Entramos en la recta final y esto sigue
แฮมอยู่ไหน โอ้ยแม่งมันส่งไม่ตรงตัวนักเตะ
2-0. A ver esta, si meten una buena contra puede terminar en gol.
มันวิ่ง แล้วมันวิ่งหน้าตั้งแล้วจังหวะนี้ ตุรามโอ้โหเอาไม่อยู่แต่ตุรามเบียดอยู่แค่นั้นแหละอุ้ยจังหวะสวน
Qué bien lo vio, justito. Acá está el arquero. Estaban totalmente entregados, de milagros acaban de salvar.
ต้องทำให้ ไว ต้องทำให้ไว
Importantísima la entrada de ese jugador, decisiva.
โอ้ แม่งเวียร่าแม่งส่งไม่ดี
Tenían todo en contra, estaban mal parados y en inferioridad numérica.
ไว้โอ้โห 87 แล้วว่ะคุณผู้ชม
Los salvó de la catástrofe.
ถือว่าหาจังหวะ link up ยากนะครับโค้ชคนนี้
Lam. Pase al hueco.
เดี๋ยวผมสรุปทีเดียวมันดีหรือเปล่านะ
Beckham.
โอ้
Se ha terminado el partido, final del encuentro.
โดนเป่า ซะก่อนโอ้ ยแต่ฮาเลนก็ซัดไปถึง
Los hinchas están agradecidos. El equipo se brindó.
2 นะแต่เสียดายกดแฮ ตทริกไม่ได้คุณผู้ชมน่าจะ
Jugó un fútbol de alto vuelo.
เห็น link up ของ
Los hinchas se van gritando como yo.
มันแล้วนะครับผมว่า แต่ละดอก 2 ลูกเนี่ย
¡Pero que viva el fútbol!
มาจาก link up ทั้งนั้น เลยแค่นั้นแหละ
Haaland, la figura del encuentro según los votos de la gente.
เมื่อเบคแฮมจ่ายเนี่ยฮาเลนมันก็ พร้อมจะวิ่งอยู่ตลอดแต่ผมรู้ข้อเสียแล้วก็จุด
Merecidamente, en mi opinión. ¿Qué análisis podemos hacer del partido?
ยากของมันแล้วเว้ยคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผม จะบอกท้ายคลิปในตอนนี้ก็
Diego Fernando Latorre.
Ese gol madrugador.
แล้วกันนะโอเคครับผมเรามาสรุปโค้ชคนใหม่กันดีกว่าคุณผู้ชมว่า link up มันทำยากหรือเปล่าเล่นยากหรือเปล่าและจะติด meta ไหมนะครับผมต้องบอกว่าคงไม่ติด meta หรอกครับเพราะว่า meta มาปัจจุบันนี้มันต้องแบบเป็นกองหน้าคู่และต้องแบบกองหน้าต้องเป็น goal poacher fox in the box เนี่ยมันก็ไม่แทบจะไม่มีคนใช้อยู่แล้วแล้วปีกก็ต้องเป็น cross specialist อาจจะมีคนใช้แหละเอาไว้เปิดโมงแบบนี้สายเปิดโมงแต่ fox in the box เนี่ยใช้นะครับแต่มีคนใช้น้อยนะครับผมและ link up โค้ชคนใหม่นี้นะบอกตรงว่ามันหาจังหวะแบบ ยากมากๆในการส่งให้ฮาแลนด์นะครับผมแล้วก็แบบกว่ามันจะหลุดเนี่ยก็ยากแล้วต้องหาจังหวะส่งอีกอะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนแบบโค้ชที่ติด meta ที่มันโยนให้กองหน้า goal poacher ที่มันจะวิ่งให้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งต้องส่งให้เบคแฮมแล้วเบคแฮมเนี่ยไม่รู้ว่าจะส่งให้ตัวเนย์มาร์ตัวไกลหรือเปล่าหรือว่าจะส่งให้เมสซี่หรือเปล่าเราต้องแบบกะ กะหลอดส่งให้ดีด้วยแล้วมันอยู่ที่จังหวะด้วยถ้าจังหวะมันแบบมันไม่โอเคฮาแลนด์มันก็โดนกองหลังประกบได้อยู่ดีแต่ถ้าจังหวะมาลงตัวทุกอย่างมาลงตัวจริงๆอ่ะนั่นคือผลลัพธ์ของ link up นี้มันจะทำให้เป็นสกอร์อย่างแน่นอนเหมือนเกมนี้ฮาแลนด์กด2ลูกอ่ะแค่นั้นแหละแต่มันก็อยู่ที่คนดูอยู่ดีนะครับผมว่าจะใช้หรือเปล่านะคุณผู้ชมถามว่ามันดีไหมผมก็มองว่ามันก็แอบยากนิดนึงถือว่าปานกลางแหละดีแต่อาจจะไม่ดีมากอะนะใครที่แบบอยากสะสมโค้ดก็แนะนำให้ซื้อแต่ถ้าใครแบบอยากซื้อเอาไปไต่ rank division หนึ่งแบบหรือว่าจะเก็บทองดีอะไรประมาณเนี้ยแบบคนที่มีทองน้อยอ่ะผมแนะนำให้เก็บทองดีกว่าเอาตรงนะมันแอบเล่นยากอยู่นะครับผมสำหรับโค้ชคนใหม่แต่ถ้าใครแบบอยากสะสมอยากเก็บไว้เผื่อ meta แบบหน้า3มันจะมาในอนาคตเนี่ย อาจจะมีนะไม่แน่ไม่นอนนะ meta หน้า3อาจจะมีก็ได้นะในอนาคตนะครับผมก็เก็บซื้อไว้ก็ดีก็ไม่ได้ห้ามนะรหัสของคนดูก็อยู่ที่คนดูเลยจะซื้อหรือจะเก็บไว้มันอาจจะไม่ติด meta เล่นยากนิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ถ้ามัน link up ติดแล้วเท่ากับโกงอ่ะแค่นั้นแหละสรุปก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ชคนใหม่นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมหวังว่าจะได้ความรู้และสาระในคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยอย่าลืมกดติดตามด้วยช่องเราจะไป 300,000 แล้วเว้ยคุณผู้ชมแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.